สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้อง มื้อนี้ส้มแข่วพี่น้องขา เนี่ย ซื้อยำมา 40 บาท ยำตีนพี่น้อง ยำตีนไก่ น้ำลายแตกพี่น้อง สงสัยจะท้องพี่น้องขา ท้องเสียพี่น้อง บ่แม่นท้องไข่อ่างลางนี่พี่น้อง ท้องเสีย เอา สิได้แกะบ่นี่ สิได้กินบ่น้อ เขาใส่รหัสลับบ่นี่ ใส่รหัสลับใส่ยางบ่นี่ โอ้ นี่พี่น้อง ข้อยแฮกรหัสได้แล้ว มา แซ่บๆ นำกัน
เอาช้อนออก หนูบ่ได้เอาช้อนตัก
40 บาท รักษาทุกโรคนะจ๊ะ แม่มาแม่ แม่ เป็นไง มันกินนำแม่บ่
คุณยายอยู่ไส
ใส่ลูกชิ้น ใส่ตีนไก่พี่น้องคะ ตลาดนัดบ้านสาวนีพี่น้อง นี่ล่ะ ว่าสิลดหุ่นพี่น้อง เปรี้ยว หวาน เปรี้ยวนำนิดหน่อย หวานนิดตามพี่น้อง รวมๆ แล้วกะแซ่บอยู่ พอซื้อพี่น้องค่ะ ได้การอยู่ มาแต่นาพี่น้อง ก็เลยแวะไปซื้อยำเลย ไปตลาดเลยพี่น้องค่ะ